วิธีทำภาพแม่หมอแบบฟรีแถมง่าย ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการทำภาพแม่หมอที่ตอนนี้กำลังฮิตกันมากๆเลยไม่ว่าจะอยู่ใน TikTok หรือ Facebook นะคะทุกคน ซึ่งก็สามารถทำได้ง่ายๆนะ อันดับแรกนะคะก็ให้เราไปที่แอป Gemini ของเราค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะทุกเครื่องก็น่าจะมีเนาะ ถ้าใครที่ไม่มีสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะ พอเรากดแตะเข้าไปที่แอปแล้วก็ให้เรากดไปที่ตัวเครื่องหมายบวกค่ะ จิ้มเข้าไปและเลือกเป็น Gallery จากนั้นนำรูปภาพที่เราต้องการจะให้เขาสร้างนะคะ ก็คือเป็นใบหน้าของเราหรือใบหน้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะสร้างเนาะ จากนั้นก็ให้เราป้อนคำสั่งที่น้ำทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน ซึ่งวิธีการคัดลอกคำสั่งใต้คอมเมนต์ YouTube เนี่ย มันก็จะมีอยู่ในคลิป เดี๋ยวน้ำจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้นะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้วิธีการคัดลอกคำสั่งจากคอมเมนต์ YouTube เพื่อนำมาวางไว้บนแอป Gemini นะคะ จากนั้นพอเราวางคำสั่งเรียบร้อยแล้วให้เรากดส่งและรอสักครู่ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีค่ะ ในระหว่างที่เรารอเราก็สามารถกดออกจากแอปพลิเคชันไปทำอย่างอื่นได้เช่นกันนะ แล้วค่อยเข้ามาที่แอปใหม่แบบนี้ก็สามารถทำได้ นี่ค่ะเราก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการนะคะ ซึ่งแต่ละภาพบางทีเราสั่งไปอาจจะได้แปลกจากภาพหน้าปกที่น้ำตั้งเนาะ ซึ่งทุกคนก็สามารถป้อนคำสั่งเดิมๆไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะได้ภาพที่เราต้องการนะคะ หรือถ้าหากใครที่มันขึ้นว่าภาพไม่สำเร็จแบบนี้เราก็พิมพ์คำว่ารอนะได้เลยนะ แล้วก็เพื่อให้เขาเนี่ยส่งข้อความประมาณนี้มาให้กับเรา และเราค่อยส่งรูปภาพและคำสั่งซ้ำไปอีกรอบค่ะทุกคน ถ้าหากใครที่อยากจะได้เหมือนกับภาพหน้าปกอันนี้แนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะ กดส่งคำสั่งอีกรอบซ้ำๆจนกว่าเราจะได้รูปภาพที่เราต้องการ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการสร้างภาพแม่หมอสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ